ปั๊ม Brembo แบบ CNC กับอลูมิเนียมต่างกันอย่างไร และคุ้มไหมที่จะจ่ายเพิ่ม เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับ เวลาจะเลือกปั๊มเบรกเนี่ยเราเห็นว่ารุ่นหนึ่งแพงกว่าอีกรุ่นหนึ่งเป็นพัน หรือบางค่ายเนี่ยถึงก็เป็นหมื่นเลย ซึ่งหน้าตาก็เหมือนกัน การทำงานก็เหมือนกัน วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะครับผมว่ามันต่างกันตรงไหน และสำหรับใครที่มีแผนจะเปลี่ยนปั๊มใหม่เนี่ยมันคุ้มไหมที่จะเพิ่มเงิน ยกตัวอย่างแบรนด์ Brembo นะครับผมเขาก็จะมีทั้งรุ่นที่เป็นอลูมิเนียมและรุ่นที่เป็น CNC ทั้งปั๊มบนทั้งปั๊มล่างมีครบหมด ซึ่งจริงๆแล้วนะครับปั๊มสองประเภทเนี่ยวัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันครับซึ่งสิ่งที่ทำให้ราคาต่างกันเยอะนะครับผมก็คือกระบวนการการผลิตนี่แหละครับเรามาเริ่มกันที่อลูมิเนียมหรืองานหล่อกันก่อนนะครับผมซึ่งมันก็คือการเอาโลหะหลอมนะครับเทลงแม่พิมพ์ด้วยรูปทรงที่เรากำหนดข้อดีก็คือผลิตง่าย ต้นทุนต่ำกว่า ราคาจับต้องได้ง่ายกว่า เรื่องของ feeling การเบรกเนี่ยก็จะออกไปทางนุ่มนวลนะครับซึ่งก็จะเหมาะกับรถทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือว่าใช้งานเดินทางไกล ส่วนปั๊มแบบ CNC นะครับผมคือการกัดขึ้นรูปจากโลหะที่ถูกอัดแน่นมาแล้ว ซึ่งโครงสร้างเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นกว่าปั๊มแบบหล่อขึ้นรูปนะครับเพราะควบคุมการผลิตด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ความคลาดเคลื่อนเนี่ยอยู่ในระดับไมครอนเลยนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับแต่ถ้าถามว่าแล้วคุ้มไหมที่จะต้องเพิ่มเงินไปเล่นตัว CNC คำตอบแบบแฟร์ๆก็คือ ถ้าคุณขี่รถในเมืองชิวๆมองเรื่องความสวยงาม ราคาถูกกว่าปั๊มอลูมิเนียมก็เอาอยู่ครับแต่ถ้าคุณอยากได้ feeling แบบเบรกที่มั่นใจขึ้นไวขึ้น และต้องการของที่ใช้นานๆแบบซื้อทีเดียวแล้วจบ CNC คือคุ้มกว่าแน่นอนครับและสำหรับใครนะครับที่อยากพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับผมสามารถเข้ามาสัมผัสสินค้าจริงได้เลยนะครับที่ Motofiix ทั้ง สี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์เอกชัย สามสิบสี่ สาขาพระโขนงและสาขาวัชรพลและสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงจองคิวว่าใช้บริการผ่าน ไลน์ แอท motofiixthailand ได้เลยครับ